ก็สวัสดีครับอยู่กับผมเติ้ลฟอร์มดี Reaction GTA นะวันนี้ผมก็มา Reaction ของเพลงเขาเป็นเพลง cover ดนตรีนะ ก็เป็น cover อะไร DW แล้วก็ Over แล้วก็อะไรของแก๊งนะ นี่ก็คือเติบโตหรือว่าอะไรเนี่ย อะไรผมก็ไม่รู้นะก็เพลงนี้ผมก็เห็นเขาปล่อยไปแล้วก็เพลงเพราะดีนะ เพิ่งปล่อยไปเมื่อวานนี้เองนะ ก็เป็นเพลง cover ไง CO ดนตรี cover DW หรือว่า Over ก็ไม่รู้ว่าเป็นยังไงก็ไปฟังกันเลย Let's go boy
ให้พวกมึงเชื่อมาไว้ในสิ่งที่พวกกูนั้นได้บอกแต่เจอกูตอนหน้ากูบอกไว้เลยว่ามึงไม่หล่ออย่าคิดจะบอกหรือเปล่าจะหาว่าพวกมึงยังกระจอกเพราะพวกกูมันอ่อนเท่าตั้งแต่ที่พวกมึงยังไม่โตและในว่าซิตี้มึงก็รู้กูนะเมื่อวานอยากจะตามยังไงพวกมึงก็ตามพวกกูไม่ทัน
คนนี้แบบ ร้องเพราะทุกเพลงเกิน cover อะ เนี่ย สายตามองแบบ
กูเป็นตัวเองใครจะพูดอะไรไม่ฟังพวกกูดูไว้มึงกับกูมันคนละชั้นตอนกูยิงกระด้วย AK AK
เย้โคตรเท่
เสียงมึงร้องตะโกนว่า Mayday Mayday มันช่างไพเราะ Give me five my friend และมึงรู้ดีว่าพวกกูมัน the best ก็พวกกูดูไว้ไม่จำเป็นจะต้องมา stand me เพราะพวกมึงก็รู้ว่าข้างในพวกกูมัน
แบบสไตล์แบบ เบาๆหูอะ
heavy และทุกอย่างกู flex กันพวกกูมันโคตร rich ถ้าไม่อยากโดนกูคิวมึงอย่ามายืนกันผิดที่ก็พวกกูดูไว้ไม่จำเป็นที่ต้องมา stand me เพราะพวกมึงก็รู้ว่าข้างในพวกกูมัน heavy และทุกอย่างกู flex กันพวกกูมันโคตร rich ถ้าไม่อยากโดนกูคิวมึงอย่ามายืนกันผิดที่
โคตรเพราะอะแบบน้ำเสียงอะแบบร้องชิวๆเลยอะ
When it was an issue ทุกมึงนั้นอยากจะลองดูแต่ที่มึงยังไม่รู้คืนนี้เมียมึงนอนที่ห้องกู
Over over
Fuck that มันคือทุกวันมันคือเรื่องจริง Big bags if an inch snitch ไปกูยิง I'ma spray that Mac I'ma smoke that gas Pink Sprite คือลีทำไมชีวิตกูต้อง mad I'ma spray that Mac I'ma smoke that gas Ooh we the gang gang รู้ว่าจะโดนกู back back
เพลง นี้ กลัวติดลิขสิทธิ์มากเลยขออย่าแบบอย่าติดลิขสิทธิ์เถอะ
ไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรมึงโดนแน่กูทำมึง so sad money full in my bed กูสีแต่มึงกูส้นตีน
ถ้าติดลิขสิทธิ์ก็คือไม่ได้ลงนะ
ดูไว้ไม่จำเป็นที่ต้องมา stand me เพราะพวกมึงก็รู้ว่าข้างในพวกกูมัน heavy และทุกอย่างกู flex กันพวกกูมันโคตร rich ไม่อยากโดนกูคิวมึงอย่ามายืนกันผิดที่
ลุงแม็กลุงแม็กลุงแม็กหรือเปล่าวะ JK เออใช่ละ Voice City เหรอ มีJK แล้วก็ Over แล้วก็ดูไว้ อ้าวทำไมมี4คนวะ
จะโดนกู bang bang over ถ้ามึงยังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรมึงโดนแน่ทำมึง so sad money full in my bag ส่วนกูเสียดาย
เย้เท่เกิน
ก็พวกกูดูไว้ไม่จำเป็นที่ต้องมา stand me พวกมึงก็รู้ว่าข้างในพวกกูมัน heavy และที่ยังมึงเลิกกันพวกกูมันโคตร rich ไม่อยากโดนกูคิวมึงอย่ามายืนกันผิดที่
เย้โคตรเอาอะเพราะเกิน ได้ยินพูดถึงก็ดูไว้กับ Over นะ แล้วก็ไม่มีเฮ้ยเนาะทำไม JK มาวะลุงแม็กมาวะอันนี้ผมก็ ไม่รู้นะ ไม่รู้มันเขาสื่ออะไรเพลงนี้ เนี่ยมีคนเมนดูไว้ Over บวกอะไรดนตรีเท่ากับอะไรเนี่ย เพราะมากเสียงลื่นหูมาก เพราะเกิน MV สวยเพลงดีดนตรีดีและเสียงดีเหมือนเดิมค่ะ คอมเมนต์ก็ประมาณ270ละ ยอดวิวเพิ่งปล่อยเมื่อวานนี้ก็แสนแหละ ไวมากเพลงนี้ผมกลัวติดลิขสิทธิ์มากเลยทุกคน ถ้าลงก็คือ ไม่ติดนะถ้าไม่เห็นลงก็คือติดลิขสิทธิ์นะ ลิขสิทธิ์ก็คือแบบขึ้นสีแดงขึ้นเป็นรูปตัวเงินนะอีโมจิเงินเป็นสีแดงไม่มีสิทธิ์สร้างรายได้ เพลงนี้รวมๆก็เพราะนะ ผมก็อันนี้เป็น EP ที่130นะแต่ถ้าลงได้ก็เป็น EP ที่130แต่ถ้าลงไม่ได้ก็คือแบบ เอาไว้ค่อยเอาไว้แบบเพลงใหม่ๆมาก็ทำอีกนะอันนี้ผมก็ทำลองดูเฉยนะ <coughs> ผมก็พูดมานี่แหละทุกคนนะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ แล้วก็ทำไปแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยทุกคนถึงมันจะไม่ดังว่าไม่มีใครรู้จักเราหรือว่า ยังไม่มีใครแบบติดตาม Facebook IG เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอย่าไปท้อ มันก็เหมือนกับการที่เรา ทักไปจีบสาวแหละ ทักไป แต่เขาไม่ตอบนะเพราะว่าทักไป ยาวๆอ่ะทักไปแบบ บรรทัดหลายบรรทัดแล้วเขาก็ตอบมาว่า อะไรนี่ ไม่หยัง คืออะไรนี่ ผมก็ไม่เข้าใจอ่ะ ว่าเขาไม่อยากคุยกับเราแหละคือแบบตอบมาคำเดียวสั้นๆก็แบบ ไม่ตอบเราแต่มาดูสตอรี่เราตลอดไม่เข้าใจ เดี๋ยวมันก็มีสักวันนะที่แบบที่เราดังๆแล้วก็มีคนเข้ามาหาเองแต่ตอนนี้เราไม่ดังก็เลยแบบทักจีบใครนั่นนี่ก็ไม่มีใครตอบเรานะ ขนาดเพื่อนก็ไม่ค่อยสนใจนะเพื่อนก็คือแบบผมอยากคุยกับใครผมก็มีแต่ทักหาเขาอย่างเดียวนะคือแบบทักหาเพื่อนว่าเป็นไงว่ามึงหรือว่าอะไรแบบนี้นะก็คือแบบ ผมเหมือนผมก็ตัวคนเดียวมาตลอดนะ นี่ผมก็ทำคนเดียวอ่ะ ก็ผมก็พยายามสู้ต่อไปนะ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามสู่ 10,000 Subscriber นะ ก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า Let's get it.